พิธีเมเฮนดีประเพณีงานแต่งสุดอาร์ตที่เจ้าสาวอินเดียต้องปฏิบัติพิธีเมเฮนดีสิ่งสำคัญที่เจ้าสาวอินเดียต้องทำในวันแต่งงานเมเฮนดีหรือเฮนน่าเป็นศิลปะการเพ้นร่างกายที่มีมายาวนานกว่า ห้าพัน ปีหลายคนมักเข้าใจว่าเป็นศิลปะโดยเฉพาะตามวัฒนธรรมของประเทศอินเดียแต่ทว่าการทำเมเฮนดีหรือเฮนน่าถือเป็นวัฒนธรรมโบราณที่มีร่วมกันโดยปรากฏอยู่ทั้งในแถบแอฟริกาออสเตรเลียตอนเหนือและตอนใต้ของภูมิภาคเอเชียใต้แต่หากจะให้สืบย้อนไปไกลคงต้องขออ้างอิงคำให้การของชามิน ซามันทะนักวาดเมเฮนดีมืออาชีพโดยเธอกล่าวว่าหลักฐานการค้นพบการวาดลวดลายเฮนน่ามีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณมีการค้นพบร่องรอยของลายเฮนน่าสีแดงบนเส้นผมและเล็บของมัมมี่คำว่าเมนดี้มาจากภาษาสันสกฤตว่าเมดิกาในขณะที่คำว่าเฮนน่ามีรากศัพท์มาจากคำว่าฮีน่าซึ่งเป็นภาษาอาหรับิกซึ่งเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่ง พิธีเมเฮนดีของเจ้าสาวอินเดียจะถูกจัดขึ้นในคืนก่อนวันแต่งงานเรียกว่าเฮนน่าไนท์ว่ากันว่าผู้ที่จะเป็นเจ้าสาวจะต้องทำพิธีเมเฮนดีเสียก่อนเข้าพิธีวิวาห์ในเช้าวันถัดไปโดยเป็นกุศโลบายช่วยให้เจ้าสาวสงบจิตสงบใจลดอาการเครียดตื่นเต้นและมีสติด้วยการโฟกัสอยู่กับการวาดลวดลายอันสวยงามลงบนมือแขนเท้าและส่วนอื่นๆของร่างกายในสถานการณ์รอบตัวที่ญาติพี่น้องต่างก็วิ่งวุ่นเตรียมงานแต่ง ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีเมเฮนดีแล้ว จะต้องอยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปไหน จนกว่าจะถึงเวลาเช้าที่พิธีแต่งงานเริ่มขึ้น และก็ถือเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่จะให้เจ้าสาวได้พักผ่อนอยู่ในบ้าน และป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในยามค่ำคืนหากเธอออกไปข้างนอก นอกจากกุศโลบายข้างต้นแล้วการทำพิธีเมเฮนดีหรือเพ้นเฮนน่ายังเชื่อว่าสามารถนำความโชคดีมาสู่เจ้าสาวและการเริ่มต้นชีวิตคู่ แถมยังเชื่ออีกว่าการเพ้นลวดลายสวยงามเหล่านี้ยังช่วยเพิ่มเสน่ห์และกระตุ้นกำหนัดให้กับคู่บ่าวสาวได้อีกด้วย การเพ้นเฮนน่าเป็นที่นิยมในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือประเพณีการเพ้นเฮนน่าตามร่างกายของเจ้าสาวชาวอินเดียที่เรียกกันว่าพิธีเมเฮนดีหรือพิธีเพ้นเฮนน่าโดยเจ้าสาวจะเพ้นลวดลายต่างๆตั้งแต่บริเวณมือไปจนถึงข้อศอกและเท้า ทั้งนี้หากเจ้าสาวไม่ได้ทำพิธีดังกล่าวจะถือว่าการแต่งงานนั้นไม่สมบูรณ์ เพราะเชื่อกันว่าสีน้ำตาลแดงที่ใช้เพ้นเฮนน่าตามร่างกายเจ้าสาวเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งร่ำรวยที่เจ้าสาวจะนำมาสู่ครอบครัวของเจ้าบ่าว อีกทั้งการเพ้นเฮนน่ายังสื่อถึงความงดงามของเจ้าสาวและความรักที่ทั้งคู่มีให้กันอีกด้วย ลวดลายที่นำมาเพ้นจะเป็นลายสัตว์ ใบไม้ดอกไม้ พระอาทิตย์ทิวทัศน์และอื่นๆอีกทั้งยังมีการเขียนชื่อหรือชื่อย่อของเจ้าบ่าวซ่อนไว้ในลวดลายอันสลับซับซ้อนนั้นด้วย โดยเชื่อกันว่ายิ่งเจ้าสาวเพ้นสีแดงเข้มมากเท่าไหร่ เธอก็จะยิ่งเป็นที่รักใคร่สำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่ในครอบครัวใหม่ๆมากเท่านั้นทำให้สาวๆหลายคน request ช่างเพ้นลายด้วยการขอสีแดงเข้มสุดและเป็นธรรมชาติปราศจากสารเคมี ซึ่งความสดใหม่ของสีจะอยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถึงแม้จะสีจะค่อยๆเข้มและคล้ำลงไปเรื่อยๆจากการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย แต่รอยเพ้นเฮนน่าจะยังคงติดอยู่ อย่างน้อยๆก็ใช้เวลากว่า สาม วันถึงจะจางหายไปหมด
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ